เสียงปรบมือด้วยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ท่านผอ.กองช่างของเรา
ตอนนี้อยู่ไหนครับผม
ผอ. กองช่างนะคะท่านผอ.กองช่างนะคะเกิดเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2505 นะคะตอนนี้อายุ 60 ปีนะคะ
อบต.คำเนียม
ระดับการศึกษานะคะมศ.1
อำเภอกันทร
ม
อำเภอ
ที่โรงเรียนมหาพุทธารามจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
เอาสิเก ครับผมโอเคคอยชมนะครับผม
ระดับปวชปวสนะคะเอกช่างก่อสร้างนะคะวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษนะคะ
ครับผม ครับโอเคครับผม
ระดับปริญญาตรีนะคะเอกเทคโนโลยีอุตสาหกรรมก่อสร้างนะคะวิทยาลัยครูสุรินทร์นะคะ ท่านสมรสกับนางรัตนาทองอินนะคะซึ่งอาชีพนะคะเป็นครูที่โรงเรียนมาลีวิทยานะคะจังหวัดศรีสะเกษนะคะมีบุตรด้วยกัน2คนนะคะคือนางสาวกิติยาพรทองอินและก็นายปฏิวัติทองอินนะคะ
ไล่สดนะครับนี่ มองเห็น 3,800,000 คนที่มองเห็นตรงนี้ครับผม
ซึ่งลูกทั้งสองท่านก็รับราชการที่สำนักงานที่ดินและจังหวัดอำนาจเจริญนะคะเริ่มทำงานครั้งแรกนะคะท่านผอ.ประกาศทองอินทำงานเมื่อปีพ.ศ.
สวยไม่สั่ง
2540 นะคะเป็นเจ้าหน้าที่บริหารงานช่างระดับ2นะคะองค์การบริหารส่วนตำบลบูรนะคะตอนนั้นในปี 2540 ถึง 50 นะคะปัจจุบันนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการกองช่างนะคะนักบริหารงานช่างนะคะ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลคำเนียมของเราจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ รางวัลนะคะรางวัลของท่านก็คือความภูมิใจที่สุดที่ได้รับราชการและได้ทำงานที่ตัวเองรักในองค์กรแห่งนี้ค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ
ปรบมือนะครับ
ค่ะผลงานที่ดีใจที่สุดก็คือท่านได้รับใช้ประชาชนในเขตพื้นที่ค่ะขอบคุณขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ
คติประจำใจในการทำงานคือ
ใช่ค่ะคติประจำใจก็มีนะคะ พวกเราจะเอาเป็นแบบอย่างก็ได้ก็คือรักองค์กรเอื้ออาทรแก่เพื่อนร่วมงานตั้งปฏิฐานแก่ชุมชนนะคะแล้วก็สิ่งที่ตั้งใจหลังจากท่านเกษียณนะคะท่านบอกว่าท่านอยากทำธุรกิจส่วนตัวนะคะตรงนี้ ตัวนี้เป็นประวัติของท่านผอ.ประกาศทองอินนะคะ
นะครับ
อีกคนนะคะท่าน น้าประจักษ์บัวหอมนะคะให้ หัวหน้าวิเคราะห์นะคะ
น้าประจักษ์นะครับน้าประจักษ์หรือว่านายประจักษ์บัวหอมนะครับ เกิดวันที่ 15 กันยายนนะครับ 2505 ปัจจุบันอายุ 60 ปีนะครับ ระดับการศึกษานะครับจบมศ.5 นะครับ จากโรงเรียนกันทรารมนะครับจบปริญญาตรีนะครับนิติศาสตร์จาก มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับหรือว่ามสธ.นะครับแล้วก็จบ นะครับปริญญาโทนะครับคณะรัฐประศาสนศาสตร์นะครับจาก นะครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะคะ
สถานภาพการสมรสนะครับ ท่านประจักษ์ได้สมรสกับ ท่านหนูรักบัวหอมนะครับ ประกอบอาชีพอิสระนะครับปัจจุบันมีบุตรธิดาด้วยกันสองท่านด้วยกันนะครับท่านแรกนะครับนางสาวจุฬาลักษณ์ บัวหอมนะครับประกอบอาชีพอิสระนะครับ ท่านที่สองนะครับนายนิทานบัวหอมนะครับประกอบอาชีพอิสระนะครับเริ่มทำงานครั้งแรกนะครับเมื่อปี 2538 นะครับในตำแหน่งนักการพันโรงนะครับ ตำแหน่งปัจจุบันนะครับนักพนักงานดับเพลิงนะครับสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลคำเนียมนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับของ นะครับผู้เกษียณอายุราชการทั้งสองท่านนะครับลำดับต่อไป
ค่ะลำดับต่อไปนะคะก็จะเชิญท่านนายกนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลคำเนียมนายวิจิตรบัวจูมนะคะ กล่าวแสดงมุทิตาจิตกว่าผู้ที่เกษียณอายุราชการทั้งสองท่านค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับ เรียน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลยางนะครับพี่ใหญ่นะครับเรียนอดีตท่านนายกวิรัตบัวหอมอดีตท่านนายก สงชาภักดี อดีตท่านนายก พลทวีพันวิไลนะครับแล้วก็ ท่านปลัด ทุกองค์การบริหารส่วนตำบลและท่านผอ.กองช่างและเจ้าหน้าที่ทุกองค์การบริหารส่วนตำบลและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กระผมมีความซาบซึ้งใจมากสำหรับได้จัดงานในวันนี้ ให้กับ คุณพี่ก็แล้วกันนะครับคุณพี่นะครับประกาศทองอินคุณพี่ประจักษ์บัวหอม ผมมาอยู่ที่นี่ในฐานะตำแหน่ง เป็นผู้บังคับบัญชาแต่ผมอยู่ด้วยกันแบบพี่แบบน้องนะครับรักกันมีอะไรปรึกษาหารือกันกับ พี่ ทั้งสองมีอะไรผมปรึกษาท่านนะครับเพื่องานของเราท่านมีบุญคุณ ต่อตำบลคำเนียมมากนะครับ ระยะเวลาที่ท่านดำรงตำแหน่งอยู่ผมคิดว่าประมาณ 15 ปีนะครับอาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำกับพี่ประจักษ์นะครับ ในส่วนนี้ ทำคุณงามความดีให้กับตำบลคำเนียมไม่น้อยนะครับความเจริญด้านถนนหนทาง ความเจริญด้านองค์ประกอบต่างๆของตำบลคำเนียมพวกท่าน ช่วยตำบลคำเนียม ตำบลคำเนียมนี้ ไม่ลืมบุญคุณท่านแม้ท่านจะเกษียณอายุราชการพวกเราพวกน้องๆยังถือว่าท่าน ยังไม่เกษียณจากใจพวกเราเกษียณแค่อายุราชการใช่ไหมครับขอเสียงปรบมือท่านนะครับ เกษียณแค่อายุราชการแต่ในจิตใจของน้องยังไม่เกษียณนะครับยังหักยังแพงกันนะครับยังอยู่ด้วยกันขอให้ท่าน ไปต่อสู้ ในส่วนของชีวิตหลังจากเกษียณอย่างมีความสุขนะครับขอให้ท่านประสบความสำเร็จในช่วงระยะเวลาที่เกษียณนะครับ ปฏิบัติหน้าที่ของท่าน ตามที่ท่านอยากจะเดินวิถีชีวิตเนาะครับนะครับก็ในโอกาสนี้ผมเองในฐานะผู้บังคับบัญชาก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมงาน ในวันนี้นะครับทุกท่านนะครับผมเอ่ยไม่หมดนะครับ ก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้ พบปะกันอีกครั้งอยู่ข้างล่างนะครับในส่วนนี้ ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญและขอให้ท่านผู้เกษียณวันนี้พี่ๆทั้งสองมีความสุขมากๆขอให้สิ่งต่างๆที่ทำกับตำบลคำเนียมจงย้อนไปสู่ท่าน ให้ท่านมีบุญบารมี ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านนับถือปกป้องรักษาท่านตลอดไปและตลอดกาลขอขอบพระคุณครับ
ค่ะลำดับต่อไปท่านนายกจะมอบของที่ระลึกเลยไหมคะหรือยังไงท่านนายก
ครับเดี๋ยวผมมอบทีหลัง
โอเคค่ะ
มอบสุดท้ายดีกว่าจะขัง
ค่ะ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 เรียนเชิญท่านปลัดนะคะท่านปลัดวัฒน์ภัครินทร์วุฒิวิทยาสิทธิ์นะคะ